สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ Today I am bringing you to Lumpini Park, which is known as the lungs of Bangkok. The beautiful and pleasant scenery makes it very popular for people to come here and do activities, whether to just relax, take some fresh air, or exercise, because there are various types of sport for people to choose. Moreover, the youth center is also founded here, and it's called Lumpini Youth Center and Sport Club for people to have good recreational activities. So let's get inside. Lumpini Youth Center and Sports Club is located at Rama 4 Road, Pathumwan District. If you travel by public transportation, there are many buses coming to this place. For personal vehicles, you can go to Google Maps application and search for Lumpini Youth Center and Sports Club. However, I suggest those who wish to come here to use MRT, which is the most convenient. Come to Silom MRT station and walk a bit further. The first activity today is the highlight of the place because the unique activity here is ballroom dancing, in which many people are greatly interested in. So let's move our body along with the music. Ballroom dancing is to move all parts of the body along with rhythm and music, including continuous movements of head, body, arms and legs, resulting in a good body and personality. โอ้โหคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่ได้ทดลองออกสเต็ปลีลาศเป็นยังไงคะคุณครูมือใหม่อย่างนุ่นพอได้ไหมคะ
ครับ โอ้เป็นคนที่มีทักษะมากเลยครับสอนแป๊บเดียวเป็นเลยครับ
เรียกว่าต้องมาฝึกเรียนกับครูเนี่ยแหละครั้งแรกเลยนะคะขอถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าทำไมคุณครูถึงชอบการเต้นลีลาศคะ
ครับ ครับ การเต้นลีลาศนะครับหนึ่งเนี่ยมันทำให้บุคลิกภาพของเราดีนะครับแล้วก็ได้ทั้งความสุขนะครับแล้วก็สังเกตสมาชิกส่วนใหญ่ที่มาเต้นเนี่ยก็คือได้แต่งตัวสวยงามมีเพลงฟังทำให้ความคิดของเราเนี่ยคิดตลอดเวลาครับว่าเราจะต้องออกสเต็ปอะไรอะครับ
ค่ะ แต่จริงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนได้ออกกำลังกายแล้วได้คิดไปด้วย งั้นต้องถามคุณครูหน่อยค่ะว่า แล้วในโอกาสที่เนี่ยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ มีการจัดสร้างศูนย์เยาวชนแบบนี้นำกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ประชาชนเนี่ยคุณครูรู้สึกยังไงคะ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยครับหลังจากที่เกษียณมาแล้วเนี่ยจะได้มีสถานที่มาออกกำลังกายมาพบปะกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับ
ฟังเรารู้สึกดีนะคะ ไม่แปลกใจค่ะ หลังจากที่นุ่นเดินมาออกสเต็ปกับคุณครูทุกๆคนเนี่ยที่นี่บอกเลยว่าทุกคนมีความสุขและมีแต่รอยยิ้มเลยจริงๆค่ะ
After dancing, let me sing a song for the next activity. At present, singing is one of the essential things that shouldn't be overlooked. Singing makes you happy and relieves stress. Music creates inspiration and creativity through joyful and enjoyable melodies. Moreover, it creates bond between you and your friends through preferred musical activities. Music and lyrics become one of the activities that allow us to express our inner self and release stress. I'd like to say that I am always happy every time I have a chance to participate in recreational activities provided by Bangkok Metropolitan Administration. Therefore, I'd like all of you to experience it once, and you are going to love this good community.
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นุ่นได้ไปโชว์สเต็ปโชว์ลีลาการร้องเพลงแล้วนะคะ ก็เลยแอบไปเปลี่ยนชุดมา พร้อมสำหรับกิจกรรมนาฏศิลป์ค่ะ แต่ว่าการจะทำกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้ ก็ต้องมาคู่กับคนพิเศษของศูนย์เยาวชนนะคะ และตอนนี้ค่ะนุ่นอยู่กับท่านกรณิตบัวจันทร์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานนันทนาการและส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนุ่นครับ
โหดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้จะได้ร่วมกิจกรรมกับท่านก่อนอื่นเนี่ยอยากจะถามถึงประโยชน์นะคะของการจัดตั้งศูนย์เยาวชนทั้ง 35 ศูนย์ทั่วกรุงเทพค่ะท่านคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครนะครับมีนโยบายในการที่จะสนับสนุนให้มีศูนย์เยาวชนหรือศูนย์สร้างสุขทุกวัยเนี่ยครบทุกเขตนะครับแต่ว่าขณะนี้ดำเนินการได้ทั้งหมดเนี่ย35
ค่ะ
ศูนย์ด้วยกันนะครับนะรวมถึงศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเนี่ยอีก1ศูนย์เป็น36 ศูนย์นะครับทีนี้ในส่วนของ35 ศูนย์เนี่ยอยู่ในการดูแลของสำนักงานนันทนาการและส่งเสริมการเรียนรู้นะครับก็ส่วนหนึ่งสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า ตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออย่างน้อยที่สุดนะครับให้ประชาชนทุกวัยเนี่ยมาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะเรื่องของนาฏศิลป์เรื่องของดนตรีนะครับเรื่องของการเย็บปักถักร้อยส่งเสริมอาชีพนะครับเหล่านี้จะมีอยู่ที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยหรือศูนย์เยาวชน
ค่ะ ค่ะ
ทุกแห่งนะครับ นะและต่างๆเหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน
แล้วทำให้เห็นว่าต่อยอดหลายด้านมากๆไม่ว่าจะอาชีพเสริมอาชีพหลักนะคะอยากจะให้ท่านช่วยเล่านิดนึงค่ะพอดีว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 โควิด -19 เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ที่นี่มีมาตรการการป้องกันหรือความปลอดภัยตรงนี้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ต้องบอกว่าทั้งที่นี่และทุกแห่ง นะของกรุงเทพมหานครที่อยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านมอบแนวนโยบายไว้เลยนะครับว่ามาตรการในการดูแลความปลอดภัยสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยเนี่ยครับต้องสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
หรือเฟสชิลด์นะครับแต่ที่จะได้ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ระวังตัวเองตลอดเวลา
ค่ะ
นะช่วยกันดูแลเพราะเรื่องต่างๆเหล่านี้ยังต้องระมัดระวังกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับอย่ากาดตกนะครับเรื่องของการดูแลเรื่องของโควิด -19
ค่ะก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักของทั้งศูนย์แห่งนี้แล้วก็ทุกๆศูนย์นะคะคือการมีจัดกิจกรรมนันทนาการดีๆมากมายมอบความสุขที่มาคู่กับความปลอดภัย
ครับ ใช่แล้วครับ
Thai classical activities display national identity. It is considered a pride of Thai people from past to present and a significant national heritage. Therefore, we should preserve and pass on the knowledge. Lumpini Youth Center and Sports Club has realized its importance and therefore arranged this activity. In order to complete it, Thai musical instruments are combined, and today I had a chance to play an instrument with the band here. ด้วยความที่ศูนย์เยาวชนลุมพินีนะคะเป็นศูนย์ที่มีกิจกรรมหลากหลายมากๆเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้โชว์นาฏศิลป์กันไปแล้วนะคะก็เลยถือโอกาสชวนท่านผอ.เนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
ครับ
Drawing helps you calm your mind so we can create artwork as much as we want. In addition, this activity practices mindfulness because completing one drawing requires a lot of concentration. เอาละค่ะนุ่นว่าได้เวลาเราจะมาโชว์ผลงานกันแล้วนะคะนี่ไหนคะท่านผอ.โอ้โห
นี่ <laughs> ครับ
ผลงานของเราทุกคนนี่คือศิลปะจากภูกันจีนนะคะท่านคะเดี๋ยวของท่านนี่ก็สุดยอดไม่เบาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนุ่นขอให้ท่านช่วยตั้งชื่อผลงาน3พยางค์ ผลงานนี้มีชื่อว่าอะไรคะท่านคะ
ดูแล้วมันมีความสวยงามมากนะครับเราเรียกว่าไผ่สวรรค์ครับ
โอ้โห ไผ่สวรรค์ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ท่านผอ.เนี่ยนะคะเชิญชวนหน่อยดีกว่าสำหรับประชาชนนะคะที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยอยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสกับกิจกรรมนันทนาการดีๆแบบนี้ค่ะท่านคะ
<laughs> ครับ ก็อยากจะบอกนะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหากมีเวลามาเยี่ยมศูนย์เยาวชนของเราบ้างเด้อพี่เด้อ
โอ
นะครับ
้
ทุกวันครับนะตลอดเวลาถ้าหากว่าท่านมีเวลามาเป็นครอบครัวได้เลยครับเพราะมีกิจกรรมดีๆเนี่ยครับพร้อมที่จะบริการให้ทุกท่านได้สุขกายสุขใจสุขอารมณ์สุขสังคมสุขปัญญา
ไม่แปลกใจนะคะท่านคะทุกคนที่นี่ดูแล้วแบบมีรอยยิ้มมีแต่ความสุขเพราะว่ากิจกรรมนันทนาการเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าช่วยทั้งเรื่องของการส่งเสริมนะคะพฤติกรรมต่างๆมีการพัฒนาทั้งในด้านของร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญาด้วยและที่สำคัญคือสามารถที่จะทำกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะวันนี้ทั้งตัวนุ่นเองท่านผอ.รวมถึงพี่ๆทุกคนหมดเวลาแล้วค่ะลากันไปพร้อมกับผลงานสวยๆของเราเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
You can watch our program and ask any question via the channels below.